โอเค สวัสดีค่ะทุกคนก็สิ่งที่เปียวจะมา <coughs> ว่าวันนี้ค่ะเปียวจะมารีวิว ว่า สวัสดีค่ะทุกคนสว สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับเปียวอีกแล้วนะคะ ก็คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ตามชื่อคลิปเลยนะคะว่าวันนี้เปียวจะมารีวิวเซเว่นอีกแล้วค่ะทุกคนก็สิ่งที่เปียวจะมารีวิววันนี้นะคะ ก็เป็นรองพื้นแบบซองตัวใหม่ในเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ก็เรามาทำความรู้จักเขากันเลยดีกว่านะจ๊ะสิ่งที่เปียวจะมารีวิวในวันนี้นะคะนั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะทุกคนเป็น smooto cc cushion ultra cover cream นะคะ ตัวนี้นะคะเขาเคลมไว้ว่าปกปิดติดทนเกลี่ยง่ายกันน้ำนะคะ แล้วก็มีสาร เอส พี เอฟ ถึง ห้าสิบ เลยก็คือมีสารกันแดดถึง ห้าสิบ เท่านั่นเองนะคะนี่เขายังเคลมไว้ว่าผิวสว่างขึ้น สอง ระดับนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าประสิทธิภาพตัวนี้เขาจะปกปิดกันน้ำได้ดีแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวไงเราไปเริ่มรีวิวน้องเขากันเลยค่ะ มาดูที่ตัวเนื้อกันนะคะ เนื้อตัวนี้นะคะจะเป็นเนื้อแบบค่อนข้างอยู่ทรงนะทุกคน แล้วก็การเกลี่ยของเขานะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างเกลี่ยง่ายนะคะ ค่อนข้างลื่นไปกับมือเลยเนาะ นี่คือแขนสองข้างนะคะ ระหว่างข้างที่ทาแล้ว แล้วก็ข้างที่ยังไม่ได้ทาค่ะ ส่วนข้างที่ทาแล้วนะคะ ทุกคนจะเห็นได้เลยนะคะ ว่าผิวอ่ะมันดูเรียบเนียนขึ้นสว่างกระจ่างใสขึ้นนะจ๊ะส่วนเรื่องกันน้ำนะคะ ทุกคนจะเห็นได้เลยนะคะ ว่าตัวนี้นะสามารถกันน้ำได้ดีมากๆเลยนะคะ คือเปียวเอามือผ่านน้ำไปแล้วนะคะ หลายรอบมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็จะเห็นได้เลยนะคะ ว่าตัว ซี ซี ตัวนี้เขาก็ยังจะติดทนอยู่ที่มือเปียวได้อย่างดีมากๆนะคะ ตัวนี้คือถือว่ากันน้ำได้ดีจริง ๆ ค่ะทุกคน เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเมื่อลงที่หน้าเราแล้วเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพดีแค่ไหนกันนะคะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตซูมเข้ามากันนะจ๊ะอู้ใกล้ๆมากใกล้มาก เปียวขอปรับแสงก่อนนะแสงมันดูเหลืองไปอะเนาะเดี๋ยวเรามาลองทาที่หน้ากันดีกว่านะคะ ลักษณะซองนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะทุกคน ตัวนี้นะคะจะซื้อมาจากเซเว่นนะคะ ในราคา สี่สิบเก้า บาทนะคะ ปริมาณที่เขาให้มานะคะ คือปริมาณ แปด กรัมนั่นเองจ้า ตอนนี้ซูมเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะเห็นเลยนะว่าแบบเออเปียวมีคิ้วมีปากมาบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าหน้านี่คือยังเป็นหน้าสดนะทุกคนขออภัยกับความแบบสิวเยอะแล้วก็รูขุมขนกว้างด้วยนะคะ ก็รู้สึกว่าตอนนี้ก็รู้สึกเขินๆเหมือนกันนะว่าเออเราซูมหน้ามาใกล้เบอร์นี้เลยเด้ออะค่ะเดี๋ยวไปจะลองทาครึ่งหน้าให้ทุกคนได้ดูก่อนนะจ๊ะ ตัวนี้นะเปียวว่าเขาไม่น่าใส่น้ำหอมมานะคะทุกคนคือกลิ่นกลิ่นเป็นแบบเป็นครีมกันแดดทั่วไปอะค่ะทุกคนมันไม่ได้มีกลิ่นหอมอะไรเป็นพิเศษนะคะตัวสำหรับตัวนี้เนาะนี่คือไปทาครึ่งหน้านะคะ ทุกคนจะเห็นได้เลยว่าการปกปิดตัวนี้สำหรับเปียวนะเปียวว่ามันยังแบบให้ผิวที่แบบบางเบานะคะ ยังไม่ได้ปกปิดดีอะไรเนาะแล้วก็ finish ที่ใช้นะคะ รู้สึกแบบหนึบๆหน้านะคะ เปียวว่าคนที่ผิวมันก็ควรจะเซตแป้งนะสำหรับคนที่ผิวแห้งก็ไม่ต้องเซตก็ได้นะจ๊ะนี่คือด้านที่ทาแล้วนะคะ ส่วนนี้ด้านที่ยังไม่ได้ทาจ้า โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงไปขอทาทั่วทั้งหน้าเลยดีกว่านะทุกคนเนาะ ลักษณะเนื้อสัมผัสแรกเนาะก็จะหนืดๆอยู่นะคะแต่ก็ไม่ได้เกลี่ยลำบากอะไรเนาะ นี่คือหน้าที่เบลทาทั่วทั้งหน้าแล้วนะคะก็จะได้ประมาณนี้เลยเนาะเดี๋ยวไอ้จุดด่างดำต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวเบลจะใช้ตัวนี้ซ้ำไปอีกรอบนึงเนาะว่าเขาจะสามารถปกปิดได้ดีขนาดไหนนะคะ เมื่อคืนเบลอะทุกคนเมื่อวานตอนเย็นเบลอะเลือดกำเดาไหลอะตอนแรกเราก็นึกว่าเอ้ยแผลในจมูกแบบปีหรือเปล่าสรุปเลือดกำเดาไหลทุกคนแต่คือพอเลือดกำเดาไหลเมื่อวานตอนเย็นเสร็จใช่ปะตอนเช้าตื่นมาก็ไหลอีกอะทุกคนไม่รู้เป็นอะไรอะหรือเป็นเพราะอากาศร้อนหรือเปล่าก็ไม่รู้อะทุกคนก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะช่วงนี้ฝุ่นละอองควันค่อนข้างแบบเยอะเลยนะทุกคนต้องเวลาออกไปข้างนอกก็ใส่แมสใส่อะไรให้เรียบร้อยนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวเริ่มเกลี่ยกันเลยจ้า โอเคค่ะทุกคนนี่ก็คือหน้าที่เปียวบิวเพิ่มมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็จะเห็นได้เลยว่าเขาก็คือสามารถปกปิดได้โอเคมากขึ้นนะคะในความคิดเปียวนะสำหรับตัวนี้นะคะสามารถบิวเพิ่มได้นะจ๊ะก็มาดู finish นะคะอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะตัวนี้ก็จะมีความแบบว่าเออค่อนข้างฉ่ำนะจ๊ะเพราะฉะนั้นก็สำหรับคนหน้ามันอย่างเราๆนะคะต้องเซ็ตแป้งอย่างแน่นอนนะจ๊ะเอาล่ะค่ะทุกคนการทดสอบสุดท้ายนะคะก็จะเป็นการทดสอบการติดทนแล้วก็การควบคุมความมันนะคะเดี๋ยวยังไงไปขอตัวไปแต่งหน้าแล้วก็ใช้ชีวิตก่อนนะเดี๋ยวเรากลับมาดูกันดีกว่านะคะว่าเมื่อเวลาผ่านไปแล้วเจ้าตัวนี้นะคะจะสามารถคุมมันติดทนอยู่ที่หน้าเปียวได้นานแค่ไหนเดี๋ยวไงเราไปรับชมกันเลยจ้า เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็ผ่านมาแล้วนะคะเป็นเวลาห้าชั่วโมงด้วยกันนะคะก็จะเห็นเลยเนาะว่าโดยรวมนะคะก็หน้าก็ยังอยู่ดีอยู่เนาะก็ก่อนอื่นเนาะขอซูมมาก่อนนะคะทุกคนจะได้แบบเห็นได้ชัดเจนนะจ๊ะอ่าซูมมาแล้วนะคะใกล้กันมากขึ้นนะคะก็จะเห็นเลยนะคะว่ามีความมันขึ้นนะคะบริเวณหน้าผากบริเวณสันจมูกแล้วก็คางของเปียวนะคะก็คือบริเวณทีโซนของเปียวนั่นเองนะคะบริเวณข้างจมูกนะคะสองข้างแล้วก็บริเวณคางตรงนี้นะคะแอบเป็นคราบนิดนึงนะคะแต่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าพอใจนะคะสำหรับเปียวนะเปียวว่าการเป็นคราบนี้คือเป็นคราบแบบไม่น่าเกลียดอะไรนะคะก็สามารถใช้ชีวิตต่อได้แบบไม่มีปัญหาอะไรนะคะก็เรื่องการคุมมันนะคะก็สามารถคุมมันได้แบบพอประมาณนะคะก็ไม่ได้คุมมันดีอะไรนะคะแต่ก็ไม่ได้แย่มากนะคะก็ถือว่าใช้ได้ค่อนข้างโอเคเลยนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะผลลัพธ์ที่ได้นะคะก็ห้าชั่วโมงก็จะได้หน้าประมาณนี้จ้า โดยรวมสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะแปลว่าเหมาะสำหรับคนที่แบบไม่หน้ามันมากจนเกินไปนะคะแล้วก็ไม่แห้งมากจนเกินไปเนาะแปลว่าเหมาะกับคนที่ผิวแบบลักษณะผิวแบบกลางๆนะคะทุกคนเรื่องการควบคุมความมันก็ควบคุมความมันได้ประมาณนึงนะคะส่วนเรื่องการเป็นคราบนะสำหรับตัวเปียวนะคะการเป็นคราบตัวนี้ถือว่าประทับใจนะคะถือว่าเป็นคราบน้อยนะคะสำหรับตัวเปียวและเปียวก็ปลื้มนะสำหรับตัวนี้นะคะแล้วก็เรื่องการกันน้ำตัวนี้กันน้ำได้ดีนะคะแล้วก็เรื่องการเกลี่ยเนาะตอนแรกอาจจะมีแบบความหนืดนิดๆนะคะแต่ว่าพอเกลี่ยไปก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะก็เกลี่ยได้ทั่วไปนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเปียวก็จบลงแต่เพียงเท่านี้เนาะเปียวก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะถ้าเกิดแบบว่ามีข้อติชมอะไรแล้วก็อยากให้เปียวทำคลิปแบบไหนอะไรแบบไหนแบบอยากให้เปียวแก้ไขอะไรนะคะสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เปียวด้วยนะคะถ้าอยากติดตามเปียวเพิ่มเติมนะคะสามารถติดตามเปียวเพิ่มเติมได้ที่ ไอ จี แล้วก็แฟนเพจได้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีจ้า